ก็ได้เวลาพอดีเนาะ
อันยกยกเก้าอี้ให้แม่บุญถมมานั่งใกล้ๆเอ่อลูกสาวสิค่ะอีแม่ยกยกเก้าอี้ให้แม่แน่อีแม่นั่งทั้งเก้าอี้ก็ได้ เอาเก้าอี้ให้แม่นั่งก็ได้ อัน ลูกไผ่ลูกไผ่ถามถามยาเบิ้งให้แล้วนั่งเก้าอี้เบิ้ง
อ้าว
อีแม่นั่งเก้าอี้ก็ได้แม่
สาเกกาเมจะโลเปกิริตเตจันตาลิเค
อ๋อบอก
วิมาเน ทีเประเตจาคาเมตลุวนาคาเนเคหาวันตุมิเก เต ภุมมาจยันตุเทวาสรวิสเมยคันธาพนาคา เตสันตาสันติเกยังมุนิวราชนังสาทโวเมสุนันตุ สุนันตุโพโตเยเทวาสังฆาดูลาเทพดาเจ้าทั้งหลายสักเคกาเมอันอยู่บนสวรรค์ สันกามภพหกสันรูเปในรูปภพสิบหกสัน ทิลิตเตบนยอดเขาและหอมหวยตันตาลิเควิมาเน ในวิมานอากาศที่เปตนอยู่ในทวีปต่างๆนี่อุดรคารุทวีปเป็นตนละเทตนอยู่ในคงเขตเมืองไทยคาเมตนอยู่ในหมู่บ้านและฟังสมุทร ยาคาคันธาพนาคา ขออัญเชิญท้าวเวสสุวรรณผู้เป็นราชาของยักษ์คนพันและพญานาคที่สันตาสันติเก ทางอยู่ไกลและอยู่ไกลได้ยินผู้ข้าเชิญแล้วขอจงเสด็จลงมาอวยพร อวยชัยให้ลูกหลานที่แต่งงานมือนี้เขานั้นชื่อว่า ชื่อว่าอาทิตย์ อนุรัตน์ผู้รับการสู่ขวัญมือนี้ให้เขานั้นอยู่สวัสดี เป็นสุขีกับต่อเท่าอายุเจ้าได้ห้อยปีก็ขาเทิน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังอายุวัฒนังติชีวิตตังยวานิพานังสานังคัจฉามิธัมมังอายุวัฒนัง ติชีวิตตังยวานิพานังสารนังคัจฉามิ ยุวัฒนัง ติชีวิตตังยวานิพานังสารนังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังอายุวัฒนัง ติชีวิตตังยวานิพานังสารนังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังอายุวัฒนังติชีวิตตังยวานิพานังสารนังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังอายุวัฒนังติชีวิตตังยวานิพานังสารนังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังอายุวัฒนัง ติชีวิตตังยวานิพานังสารนังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังอายุวัฒนังติชีวิตตังยวานิพานังสารนังคัจฉามิ ตาติยัมปิสังฆังอายุวัฒนังติชีวิตตังยวานิพานังสารนังคัจฉามิ โอมพระพุทธังธัมมังสังฆังอุทธกังนามันนีมอแม่นามธรรมดา พญาแทนปาท่านมาแต่ฝากฝ่าว่าให้เอามารถพ้นใจลุมป่าให้ได้ดังคำมักคำปรารถนา กูจะจิตใจทนถูกปานกันหนากูจะจิตใจคนถูกด่ากันทำก็หายกูจะจิตใจคนถูกฝังหุ่มฝังหอยก็หายกูจะจิตใจคนก็ขาดถึงคืนก็หาย กูจะจิตใจคนดินลังไผ่เห่ากูจะจิตใจคนที่นุกเข้าห้องอุกเอาขวัญก็หายกูจะจิตใจคนเปิดปานหนึ่งเขาเป็นสีแดงก็หาย สัพพะโลระงับสัพพะภัยระงับสัพพะคอระงับสัพพะเข็นระงับ โอมพระพุทธังธัมมังสังฆังอุตตะกังกูจะจิตใจคน ตัวไข่ก็เกิดเป็นคนร่ำรวยกูจะจิตใจกล้วยก็เป็นกล้วยเขาแก้วกูจะจิตใจหันข้าเปิดไม่ก็มั่งมีเงินคำ กูจะจิตใจผู้นำก็เป็นหลักใจของประเทศกูจะจิตใจหนักคาเลศก็จะเป็นเมืองหลวง กูจะจิตใจพวกนักเรียนก็ได้เป็นดีบ่หน่อยกูจะจิตใจก่อยขาก่อยขาก็กลับตายเป็นนาย
เอาน้ำเนาะ เอาเบียร์บ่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 เอาน้ำเนาะ
กูจะจิตใจข้าราชการผู้หน่อยก็เป็นใหญ่เป็นโตกูจะจิตใจพระสังโฆและตัวน้อย ก็เป็นพระยอดแก้วอมอันแล้วด้วยบาทพระคาถาวา อุอะมุมะมูลมามหามูลมังสวายโห
เพื่อนตอนเจ้าท่านเมื่อไม่มันดังอยู่ทานมันอ่อนบาน บานผู้ดังก็นอนมือถือว่ากด
สี
ได้เปลี่ยนเป็นคนกด
สีมือนี้แม่นมือดีวันนี้แม่นวันเลิศวันประเสริฐมหาชัย วันตาเดียดจังไรหายขาดวันอุบาทหายสูญ
บ่เป็นหยังดอกหาทุ่มกว่าเขาก็เศร้า หาทุ่มเสร็จเขาก็เศร้า
ถือว่าเป็นมงคลเลิศแล้ววันขาดแถวหายเคราะห์หายเข็นหายกำเว้นประสบโซ จึงได้อุปโลกให้เจ้าทั้งสองได้มาเป็นคู่ของสมสู่ได้มาอยู่เป็นผัวเป็นเมีย
ทานนี่มันสาดเอาหน่อ คอยเปิด มันก็ว่าเปิดก้นเอาแล้วพ่อใหญ่เปิดก้นเอาทานใส่ทานมันสาดบ่เต็มนะ
นาว่าบุญไหลเหลือขนาดสองเจ้ามาห่วมอาจเป็นคู่ครอง
ที่แรกมันดังมวนแม่ทานมันเต็มโอ้ย พอตอนก็ลอกที่แรกมวนมาลอกเราดุนก็เป็นแนวนี้วะ
นาว่าเจ้าทั้งสองมีบุญมาคุณเจ้าหากสมกันเมื่อนี้เจ้าจะได้มีมาคู่แพง เจ้าจะได้ คู่แพงมานอนกอดบุญเจ้าพอเพียงกัน สายสัมพันธ์มาเกี่ยวหอดบุญเกี่ยวยอดแต่สายแนน สายเมืองแมนพญาแถนเปื่อนจัดใจสองเจ้าใจลงมาเสน่หาตั้งแต่หลายชาติบุพเพสันติวาส เคยได้อยู่นอนเฮียงเคยได้นอนเชิงเกียงห่วมสาวาแต่อดีตชาติเคยกินทาน บุญสมพานสักจองหนาว สายแนนตกแกงไว้เจ้าเคยเก็บดอกไม้ห่วมก่อเคยได้เก็บดอกย่อห่วมตนบุญเจ้าล้นบูชาธรรมสายแน่นำสักจองหนาวนางแด่เท้าได้เห็นกัน เคยได้อยู่สวรรค์ห่วมอาจเคยได้อยู่ปราสาทเมืองแมน ข้าเจ้ามาแต่แทนสายแน่นเจ้ามาแต่ปากฟ้า บุญแก่กาทั้งสองเคยได้เป็นคู่ของอยู่ปราสาทเคยได้สันนิวาสเพียงหมอน บุเพเคยได้นอนเป็นคู่เคยได้อยู่สวัสดีให้ได้เป็นผัวห่างเมียมี ผัวดีเมียเลิศลำเป็นผัวคำเมียคุณคนมีบุญสั่งไว้แล้วขอให้เป็นผัวแก้วเมียแหวน อย่าขาดแคลนถูกอยากแนวใด โยนำกันไปจนหอดเท่าสองเครือเจ้าเท่าซากันเด้อ บัดนี้ถึงเวลาแล้วพำจะอยากเอาขวัญ ขอเชิญชวนเอินขวัญแก้มแก้วหอดยำแล้วข้าจะอยากเอาขวัญ ว่ามาเด้อขวัญเอ๋ย ขวัญของเจ้าหญิงใจทั้งคู่ขอให้เจ้ามาอยู่น้ำการมาสัมพันธ์สามัคคีหักหอ มาสั่งมาก่อมาทอมาพายมาเฮียงกายเป็นครูมานอนอยู่เป็นสายใจ อย่าได้ไปหลงไหลทั้งอื่นอย่าได้ไปส้มซื่นทางไกล อย่าได้มีไหลใจไปกบสู่ให้มาอยู่นอนเฮียง ว่ามาเด้อขวัญเอ้ ขวัญเจ้าไปหาเล่นในนาที่อำใหญ่ขวัญเจ้าไปเที่ยวเล่นนาที่กว้างให้เจ้ามา ว่ามาเด้อขวัญเอ๋ย ให้มากินเข่าห่วมผ้ามากินปลาห่วมตอนมานอนบอนตาเปียง ทางขวัญหญิงขวัญใจพำพร้อมให้เจ้าน้อมมาอยู่เฮียนกายว่ามาเด้อขวัญเอ๋ย
มาเด้อขวัญเอ้ยอีพ่ออีแม่เอิ้นขวัญเอาแน่ มาเด้อขวัญเอ้ย
มากินข้าวหอมซ้ำมากินน้ำหอมแองมาตกแกงเคหา มาทาลงบรรทาผืนศาสตร์มาอยู่ความอาจเครือลายเครือ มาอยู่หอมเรือลายดอกมอนใส่ปอกลายคำ มีประจำตกแจงแล้วมีทั้งหอแก้วมิ่งสูง อาจจะมามุ่งมันกังตกแจงไว้พอดี ว่ามาเด้อขวัญเอ้
มาเด้อขวัญเอ้ย
ย มาอยู่นี่เฮียนเจ้ามุงนานา มาอยู่เฮียนยากามุงทีมาอยู่นี่เฮียนเจ้ายาเนียให้เจ้ามาเกียนเข่าผ้าเงินผ้าทองเพิ่นตกแต่ง ผ้าคำแบงเพิ่นแจงแล้วผ้าแก้วเพิ่นแจงร้องให้เจ้ามาเน่าในห้องเสวยพันเทวราชยาขาดแขวแววหนี ของกินดีบ่อีกบ่ให้ของกินได้มีละหลายมาอยู่น้ำตายายพ่อแม่มาอยู่น้ำเฒ่าน้ำแก่วงวาน มาอยู่น้ำลูกน้ำหลานงัวควายสั่งมามีทั้งควายขาควายใส่สุวรรณ เมื่อนี้นั้นแขนเท้ากายแขนนาง บอกไก่ผม ทั้งสองทางแนบเนื้อมาเอาเอืออุ่นใจ สองสีไว้หยอกแก้วเอากันแล้วไก่แค่นาง ว่ามาเด้อควันเอ๋
มาเด้อขวัญเอ้ยขวัญเอ้ยมาเด้อขวัญเอ้
ย เอหิมามาคัน
ย
นาคัจฉาหิ คันขวัญเจ้ามาแล้วขอให้อยู่สวัสดี ในวิธีราวาลาอัตดิถีอันประเสริฐในวาลามงคลอันล้ำเลิศพูนผล เป็นสิริมงคลแก่พวกเจ้าตราบต่อเท่าเข้าสู่พระนิพพานพุนเดิม
สาธุสาธุ
ทุกขปัตตาจนิทุกขาภยปัตตาจนิพายาโสกปัตตาจนิทุกขาโหตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาถาอาเมหิสัมปทางบุญญสัมปทางสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพตัม ปฏิทิยาธารานังธาราสีลังลาคันตุสัพพทาภาวนาวิรตาโหตุคัสสันตุเทวตาคาตาสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะพลังอรหันตานันจะเตเสนะลังคังพันธามิสัพพะโสภวันตุสาปมังคลังลาคันตุสาปเทวตาสาปพุทธานุภาเวนัสทา โสติภวันตุเตภวันตุสาปมังคลังลาคันตุสาปเทวตาสาปธรรมา นุภาเวนัสทาโสติภวันตุเตภวันตุสาปมังคลังลาคัน ตุสาปเทวตาสาปสังฆานุภาเวนัสทาโสติภ วันตุเต
ค่ะตอนนี้พิธีเพิ่นกะ สวดแล้วแล้วเนาะค่ะจะเป็นพิธีการผูกแขนเจ้าบ่าวเจ้าสาว ก็ขอเรียนเชิญค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะที่จะผูกแขนให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวค่ะเรียนเชิญด้านในค่ะ